สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ออก้าไปไหนมาครับ
ไปที่แก่งกระจานมาครับ
ไปทำอะไรอะครับ
ก็เราก็จะไปดูนกแต้วแล้วหูยาวครับ
แล้วเจอไหมครับ
เจอครับแบบว่าเขาบอกแค่ประมาณ5 นาทีก็เจอแล้วครับ
เจอได้ง่ายขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เท่าที่เคยเจอมาเนี่ย อันเนี้ยคืออยู่เส้นทางที่ใกล้ที่สุดเพราะเดินเข้าไปแค่50 เมตร และลงถี่ที่สุดคือลงทุกๆ10 นาทีเลยเป็นความลัคกี้พอสมควรนะครับ
ครับ
ปกติมันจะอยู่ในป่าลึกเลยนะ
ครับโดยที่ลักษณะของแต้วแล้วหูยาวนะครับก็ทุกคนก็
เนี่ย
ยังไม่น่าจะทราบนะครับเดี๋ยวผมก็จะลองอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับเข้าใจนะครับนกแต้วแล้วหูยาวนะครับ ก็จะเป็นนกตระกูลแต้วแล้วชนิดนึงนะครับ ก็จะมีลักษณะตัวสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตรงหัวเนี่ยก็จะมีลายสีขาวพาดผ่านนะครับ มีขนนกบางเส้นนะครับ สีขาวๆก็จะยื่นออกมาจากท้ายทอยยื่นออกมาเป็นพิเศษครับ
คล้ายๆหูยาวเหรอ
ก็เลย ครับ ก็เลยได้ชื่อว่าหูยาวครับ
เคยเคย <laughs> ไปออกในรายการซูเปอร์เทนด้วยนะ
ครับ
แต้วแล้วหูยาวใช่ไหม
ครับ
อืม
เขานะครับถ้าตัวตรงลำตัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่สีน้ำตาลล้วนๆครับ ขนของเขาเนี่ยก็จะสลับสีดำบ้างด้วย
อืม
พฤติกรรมของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเข้าไปป้อนลูกนะครับในรังนั้นนะครับ ก็จะมี
ป้อนลูก
ครับ
ป้อนเอาอะไรป้อนลูกส่วนมากมันเป็นอะไร
ที่ผมเห็นน่าจะเป็นไส้เดือนครับ
ตัวยาวเหยียดเลยเนาะไส้เดือนเนาะไม่รู้ไปหามาจากไหน
ครับ หาอยู่
มีป้อนใบบัวด้วยนะ
ใกล้ๆ เขาก็
ลูกๆก็อ้าปากรอ
ครับ
ถ้าเห็นกี่ตัวลูก
เหมือนผมจะเห็นประมาณ3-4 ตัวครับ
ๆอยู่ในนั้นน่ะเหรอ
ลูกสี่ตัว
ครับ
อืม
ปกติคือเขาอาจจะผลัดกันเข้าแบบว่าตัวผู้เข้าตัวเมียออกไปหาแต่ว่าบางครั้งก็จะเข้ามาทั้งสองตัวเลยให้นกมาเขามาป้อนนะครับแล้วก็จะเสียงแบบจิ๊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 บน่ารักอ่ะน่ารัก
มันร้องจิ๊บจิ๊บเหรอ
แต่ไม่ได้เสียงแบบปั๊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 บแบบ
เสียงเป็นแบบไหน เสียงแบบไหนอะ
ปั๊บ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 
<laughs> แป๊บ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 เลยเหรอ
คือถ้าลูกมันอ้าปากรอก็เตรียมตัวเลยนะแม่
อย่างเงี้ย
เหรอ
อ้าปากกันหลายตัวเลย
อ้ารอเลยใช่ไหม
ครับแล้วก็ไม่
ทำไมมันต้องอ้ารอขนาดนั้นอ่ะทำไมมันไม่รอให้แบบ ไส้เดือนมาก่อนแล้วค่อยอ้าปาก จะอ้ารอทำไม
ไม่รู้เขาจะบดให้ละเอียดแล้วก็ป้อนใส่ปากลูกโดยตรงเลยใครอ้าก็คือแบบว่าได้กินเนี่ย ตัวบางให้ตัวไม่อ้าก็คือไม่อยากกิน
แม่ก็เห็นอ้าทุกตัว
เพราะมันอยากกินทุกตัว
อ้อนตัว ครับความอยากอาหาร
เห็นมัน ขี้เป็นถุงด้วยนะ
ไม่ เอาก็เห็นที่เห็นเขา
ออก้าเห็นตอนมันคาบขี้ไปไหมเห็นตอนคาบถุงขี้ไหม
โอ้
เห็นครับ
เหรอ
ช่วงแรกๆเลย
มันกินปุ๊บมันขี้เลยปะ
ไม่ครับ
มันย่อยแป๊บนึง
เขาต้องใช้เวลาย่อยด้วย
ทำไมมันถึงคาบถุงขี้ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ฆ่ามดมันจะมาเจาะขี้อ่ะ
ไม่ทิ้งในรังมันเลยอ่ะ
ขี้มันจะล่อมดเอามดเนี่ยจะมาเจาะลูกมันได้มันจะมากัดลูกมัน
เจาะ เหรอ
ครับ ถ้ามีจำนวนลูกเยอะเนี่ยเขาจะป้อนทีเพราะว่า
เพราะให้เพียงพอกับลูก
เพื่อให้อาหารเพียงพอ
อ๋อ ก็เลยมาเยอะเออมาหลายหลายรอบเลยใช่ไหม
ค่ะ ให้เดือนอันนึงอะสมมติว่าให้สารอาหารประมาณ1,000แคลอรี่ อ่ะแล้วจากนั้นเนี่ย ก็แบ่งให้ลูกนกสี่ตัว
แม่เห็นไส้เดือนหนึ่งตัวนี้ให้อยู่ตัวเดียวอ้าปากรองอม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 อยู่ตัวเดียวเลยอะ
มันเอาก็ว่ามันสับนะมันควรจะสับอะ
เหรอใช้อะไรสับอะลูก
ปาก คือ1,000แคลอรี่เนี้ยต้องแบ่งให้สี่ตัว พวกเนี้ย คืออย่างเช่นเนี่ยมันจะได้ตัวละ250แคลอรี่แต่ว่าถ้ามีแค่สองตัวเนี่ยเราจะได้มันจะได้ตัวละ500แคลอรี่ซึ่งมากกว่าสองเท่าเลย
อืม
ลูกในรังเยอะเนี่ยเขาต้องป้อนที เพื่อให้อาสารอาหารเพียงพอและเท่ากันในแต่ละตัว
ต้องกลับ
ถ้ามีลูกน้อยเนี่ยเขาก็ต้องแบบว่าแบบนานๆมาทีเพราะรู้สึกว่าลูกเนี่ยอาหารยังไม่ย่อยก็ยังไม่หิว
อืม
พวกนี้แล้วไม่มีงูมากิน
อืม
ที่มันตั้งแล้วหูยาวด้วย
ใช่
ไม่ค่อยเจอ
ก็เห็นกี่รอบเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเห็นเข้ารังมาประมาณ3-4รอบ
มาทีเลย
ครับเอาก้าอยู่แค่ชั่วโมงนึงเองนะอยู่ทุกๆ25 นาที
แม่ก็เห็นมันอ้าปากอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่เห็นปากมันอ้านะก็ไม่รู้เลยมันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เห็นปากมันอ้าไงมันก็เลย สีส้มมาใช่
ส้มแบบเห็นเด่นชัดชัดเจน